เวลา 18:10 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพศาสตราจารย์เกียรติยศสงครามทรัพย์เจริญณศาลาบรรณรสภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเขตดุสิต ศาสตราจารย์เกียรติยศสงครามทรัพย์เจริญเกิดเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2470 เป็นบุตรของนายเลี้ยงและนางลาภทรัพย์เจริญสำเร็จการศึกษาจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล ได้รับทุนศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียสหรัฐอเมริกาและเข้าศึกษาต่อด้านโรคทรวงอกโรคระบบการหายใจและเวชศาสตร์ครอบครัว เคยดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการที่โรงพยาบาลเขื่อนภูมิพลและโรงพยาบาลชลประทาน นอกจากนี้ยังเป็นแพทย์ประจำพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและแพทย์ประจำพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นปฐมจุลจอมเกล้าเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกชั้นมหาปรมาภรณ์ช้างเผือกและเหรียญราชอิสริยาภรณ์เหรียญรัตนาภรณ์ประจำรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 ด้านครอบครัวสมรสกับคุณหญิงสุมนาทรัพย์เจริญมีบุตร2 คน ศาสตราจารย์เกียรติยศสงครามทรัพย์เจริญถึงแก่อสัญกรรมด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสโลหิตเมื่อวันที่ 7 กันยายน 2568 สิริอายุ 97 ปี